วันนี้นะฮะวันนี้เรามีการแจกข้าวสาร หกร้อยสี่สิบ ถุงพัดลมมาแจก สี่ ตัว ผู้ใหญ่บอมพัดลมมาแจก สี่ ตัว แล้วก็ ผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนสิ่งต่างๆมาอ่าอันนี้ อันนี้พระแต่อีกสิบแผงพอบนปุ๊บโยมเห็นเลยเนี่ยเห็นไหมฟ้าเริ่ม มีคนจองถึงปี เจ็ดสิบ แล้วนะฮะมีคนจองถึงปี เจ็ดสิบ แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่วัดป่ายุบเราจะเดินหน้า ต่อไปเรื่อยๆก็ขอฝากฝังอ่าตัวให้ทุกคนทุกครั้งนะฮะมาพูดคุยได้มาสอบถามได้
เด็กชายเสริม อ่ามีกุมภาพันธ์ ปีไหนก็ได้นะครับมารับรางวัลจากพระอาจารย์นะครับ ไปก่อนนะครับเพื่อความไม่งงนะ นะครับ ใครที่มาต่อแถวต้องมีบัตรก่อนนะครับนะครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ ท่านผู้ใหญ่จันเพ็ญเอี่ยมสุขนะครับท่านผู้ใหญ่เสกสรรเอี่ยมสุขนะครับท่านผู้ใหญ่สนธยาหมู่แล้วก็ ท่านทนายประทีปนาคบังเกิดนะครับท่านลงผมเลือกนะครับอ่าท่านทนายประทีปนาคบังเกิดนะครับท่าน คณะกรรมการท่านสทนิติพรทองเจริญสุขนะครับสมาชิกเทศบาลเมืองนะครับบัตรเจ็ดตัว นะครับ ใครถือมาสองใบนะครับให้รอบละหนึ่งใบนะครับไม่ให้รับรอบหนึ่งสองใบนะครับเพื่อ ทุกโรงทานนะครับที่มาร่วมงานบุญในวันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวัน หนึ่งคนต่อหนึ่งใบนะครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งใบก่อนนะครับใครถือมาสองใบเพื่อนบ้านฝากมาก็รอสักครู่ อ่าพวกเราไหวเดี๋ยวต้องวนอีกรอบ อายุใครเดินไม่ไหวเดินเข้ามาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าใครใช้ไม้ทงไม้เท้าเดินเข้ามาเลยไม่ต้องต่อแถวเดินเข้ามาเลย เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะครับผู้สูงอายุใช้ไม้ทงไม้เท้าอายุเจ็ดสิบขึ้นไปเดินเข้ามาเลย เดินเข้ามาติดต่อนี้หนาแน่นตั้งแต่ว่าจะเป็นงานกฐินงานอะไรนะครับญาติโยมเยอะเสมอวัดป่ายุบเรา มีบัตรต่อแถวเลยนะครับ แปดสิบแล้วใช่ไหมครับแปดสิบแข็งแรงนะ อ่าเจ้าหน้าที่ดูผู้สูงอายุหน่อยนะครับผู้สูงอายุท่านใดที่ อ่า อ่าเจ้าหน้าที่ครับดูแลนะครับผู้สูงอายุ ปีที่สามอาจารย์ปิดไม่แจกไม่แจกไหม <laughs> สวัสดีครับผู้สูงอายุเข้าได้เลยนะครับ ตามไปตั้งทำเล่นไพ่ได้นะ นะครับ ซองรางวัลเท่าไหร่ครับอาจารย์มีตัวเลขไหมครับอาจารย์ ไม่บอกนะครับให้ไปลุ้นเองใช่ไหมครับ
มาไหม
สูงอายุเดินเข้าครับสวัสดีหมดแล้ว มาตัวเล็กจัง โอเคครับ มีผู้สูงอายุอีกไหมครับ ได้รับข้าวสารแล้ว ไม่มีบัตรส่วนผมไม่มี ขอโจ้บอมหน่อยครับเหมาะสมครับพี่
อ่าคนที่หนึ่งคนที่หนึ่ง
อ่าประกาศชื่อครับ
ณัฐธิดาบุญรักษา
สับปะรดนะครับ ตาจุกสับปะรด
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เป็น
เงินสด
อะไรยกยกไปดีเดี๋ยวมา
อ๋ออาจารย์ครับ
เอา
สี่ใบนะครับ
มา
อ่าครับพัดลมผู้ใหญ่บอก
มา
ครับหนึ่งสองสาม
อ้าวสาธุสาธุอ่า อ่า นาคงามอันนี้ก็คุ้น อ่า ยงตี เบื้องต้นก็เป็นการแจกข้าวสารจำนวน หกร้อยสี่สิบถุงก็ของผมนี่ตั้งต้นก็คือห้าร้อยถุงอ่าแล้วก็ได้จากโยมกิติอุดมห้าสิบถุงแล้วก็จากโยมสุใจกล่อมฤทธิ์อีกห้าสิบถุงแล้วก็ได้จากหน่วยงานต่างๆอีกสี่สิบถุงก็ปีนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเพราะวัดป่ายุบก็เพิ่งได้มีเจ้าวาดเป็นตัวเป็นตนนั่นนั่นก็คือตัวอาตมาเองก็เราจะพยายามจะพัฒนาวัดป่ายุบให้ไปในทางที่ถูกที่ต้องที่ควรอย่างน้อยเราก็ได้ญาติโยมเหล่านี้แหละที่จะคอย support เราเราเป็นการคือแค่ ถ้าเป็นการก็แล้วธุรกิจก็คืนกำไรสู่ประชาชนพอโยมทำบุญมาเราก็ทำบุญกลับอย่างน้อยก็ได้ทุกภาคส่วนเดี๋ยวปีหน้าจะมีอะไรยังไงแบบไหนก็เดี๋ยวโยมติดตามติดตามได้ทางเพจ Facebook วัดป่ายุบกมหนึ่งก็ฝากเอาไว้ด้วยก็เจริญพรญาติโยม